สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้ทางช่องของเฮาได้นำสาระดีๆ มาเว้าให้พี่น้องฟังคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ สิมาเว้าถึงต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านเฮานี่ล่ะ ตอนแรกก็นำมาปลูกประดับบ้านว่ามันดอกสีงามดี ใบก็เขียวดี แต่พอมาศึกษาถึงสรรพคุณของต้นพุทธรักษาแล้ว ก็ มีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เฮามาเบิ่งมาฟังไปพร้อมกันเลยเนาะค่ะ ต้นพุทธรักษานี่เป็นต้นไม้ที่มาจากต่างประเทศเด้อค่ะ พุนละมาจากแถบอเมริกาใต้พุนละ คนไทยที่มีความชื่นชอบ เพิ่นก็ได้นำมาขยายพันธุ์ จนเป็นที่แพร่หลายทั่วไปในประเทศไทยเนาะค่ะ พุทธรักษานี่มีชื่อเรียกแต่ละท้องถิ่น หลายชื่อเด้อค่ะ อย่างเช่น พุทธสอน บัวบัวละวง พุทธรักษานี่เป็นต้นไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน มีอายุอยู่ได้หลายปี ลำต้นใต้ดินนี่เอิ้นว่าเหง้าเด้อค่ะ ความสูงของต้นนี่ก็สิประมาณ เมตรครึ่งถึงสองเมตร สิขึ้นรวมกันเป็นกอกอเนาะค่ะ ลำต้นนี่มีความเหนียวแล้วก็อุ้มน้ำได้ดี ลักษณะใบของพุทธรักษานี่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ออกเลี้ยงสลับกัน เพิ่นสิโอบอุ้มเอาลำต้นไว้เนาะค่ะ ส่วนดอกของพุทธรักษานี่ ก็สิออกดอกเป็นช่อที่ยอดสุดเลย สิทยอยบานทีละสองสามดอก ส่วนผลนี่สิมีลักษณะกลมเนาะค่ะ ก็สิใหญ่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ผิวนี่สิปกคลุมไปด้วยหนามเนาะค่ะ ผลดิบมีสีเขียว ผลสุกสีน้ำตาล เมื่อแตกออกมาก็สิมีเมล็ดอยู่ข้างในเนาะค่ะ ขนาดเท่ากับเมล็ดถั่วสีดำ การขยายพันธุ์ของพุทธรักษานี่ สิเป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะค่ะ ขยายพันธุ์โดยเมล็ดหรือสิเอาเหง้าไปปักชำ ปลูกได้ทุกฤดูกาลเนาะค่ะ ต้นพุทธรักษานอกจากเราปลูกไว้ประดับบ้าน แล้วก็เป็นไม้มงคลนำเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งมีสรรพคุณทางยา เราสินำมาเว้าที่ไอ้สรรพคุณเด่นๆก็คือ เหง้าใต้ดิน แล้วก็ลำต้นของพุทธรักษานะคะ เพิ่นสิมีรสฝาดคืน แก้โรคตับอักเสบ แก้ตัวเหลือง โรคบิดเรื้อรัง กระอักเลือด ตกขาว ประจำเดือนไหลบ่หยุด ประจำเดือนมาบ่ปกติ เป็นแผลบวมอักเสบ แก้ไอ แก้วัณโรค บำรุงปอด เป็นยาฝาดสมาน แก้อาเจียนเป็นเลือด ส่วนดอกนั้นมีรสฝาดเย็น ใช้ห้ามเลือดในบาดแผล แล้วก็แผลมีหนองเนาะค่ะ ส่วนเมล็ดนั่นเพิ่นสิมีรสเมาเย็น แก้อาการปวด ต่อไปเรามาเบิ่งวิธีการนำพุทธรักษามาใช้รักษาโรคเนาะค่ะ สำหรับคนที่มีอาการปวดหัว ให้ใช้เมล็ดของพุทธรักษานี่มาตำ ตำให้เป็นผงแล้วก็นำไปพอกบริเวณขมับเนาะค่ะ สำหรับคนเป็นโรคตับอักเสบ ตับติดเชื้อ หรือตับอักเสบอย่างเฉียบพลันแบบดีซ่านเนาะค่ะ มีอาการตัวเหลือง ให้ใช้เหง้าสด มาต้มกับน้ำ แล้วก็แบ่งกินมื้อละสองเวลาเนาะค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น กินติดต่อกันภายในยี่สิบวัน ในระหว่างการรักษานี่ห้ามกินกุ้ง กินปลา กินของเผ็ด แล้วก็น้ำมันพืช สำหรับคนที่เป็นแผล เป็นแผลสดแล้วก็แผลมีหนองเนาะค่ะ ให้ใส่ดอกสดๆ มาตำให้ละเอียด แล้วก็พอกที่แผลเนาะค่ะ สำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาบ่ปกติ หรือเวลามาก็มาบ่หยุดจั่งซี้ หรืออาจสิการมีอาการปวด อาการตกขาว วิธีการแก้ก็ใช้เหง้าพุทธรักษา กับดอกเข็ม นำมาตุ๋นรวมกันกับไก่ หรืออาจสิใส่ข้าวเหนียวลงไปนำก็ได้นะคะ ประโยชน์อย่างอื่นของพุทธรักษาเนาะค่ะ ไอ้เหง้าของต้นพุทธรักษานี่เรานำมาประกอบอาหารก็ได้นะคะ มีลักษณะประเภทเดียวกันกับพวกเผือกพวกมันนะคะ ใยจากกาบใบของพุทธรักษานี่ยังนำมาทำเป็นเชือก ใส่งานฝีมืองานหัตถกรรมสานกระเป๋าสานรองเท้าได้นะคะ เมล็ดของพุทธรักษานี่นำมาตากแห้งแล้วก็เจาะรูเฮ็ดเป็นเครื่องประดับก็สวยงามดีคือกันเนาะค่ะ ใบของพุทธรักษานี่สามารถมาห่อของ หรือมาเฮ็ดเป็นงานศิลปะพิมพ์ภาพลงผ้าหรือลงกระดาษได้นะคะ ดอกของพุทธรักษานี่ตามความหมายแล้วนี่ มีความหมายที่เป็นมงคลเนาะค่ะ ตั้งแต่มีการกำหนดวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อแห่งชาติ ก็ได้กำหนดให้ดอกพุทธรักษาสีเหลืองนี่เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อเนาะค่ะ ถ้าเวลาถึงวันพ่อก็สิมีการมอบดอกพุทธรักษาสีเหลืองนะคะ ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงปกครองคุ้มครองให้มีแต่ความสุขร่มเย็น การมอบดอกพุทธรักษาให้กับพ่อจึงเปรียบเสมือนการบอกรัก เคารพบูชาพ่อ ซึ่งเป็นผู้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้ให้แก่ครอบครัวเนาะค่ะ แล้วก็ นอกจากนั้นทางด้านความเชื่อ คนไทยโบราณนี่ เชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นพุทธรักษาไว้เป็นประจำบ้านนี่ สิซอยปกป้องคุ้มครอง บ่ให้มีเหตุร้ายหรืออันตรายเกิดขึ้นแก่บ้าน และผู้อยู่อาศัย เพราะว่าพุทธรักษานี่เป็นพันธุ์ไม้มงคล ที่เชื่อกันว่ามีพระเจ้าคุ้มครองรักษาให้มีแต่ความสงบสุข ก็คือเป็นไม้มงคลนั่นเองค่ะ เคล็ดลับในการปลูกไอ้ต้นพุทธรักษาเนาะค่ะ ให้ปลูกไว้ทางทิศตะวันตกของบ้าน แล้วก็ควรปลูกในวันพุธนะคะ เป็นจั่งใดแน่น้อค่ะท่านผู้ชม ได้ฟังถึงสรรพคุณและก็ประโยชน์ดีๆของพุทธรักษาแล้ว ผู้ใดบ่ทัน มีก็ไปหามาปลูกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบการนำเสนอสาระดีๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ